สวัสดี ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการเติมนะครับ มันเป็นการเติมที่ผมมองว่าและทุกคนในกลุ่มเนี่ย หลายคนมองว่าเป็นการเติมที่คุ้มที่สุด ด้วยเงินจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่าอันดับแรกคุณไปที่สัมมนาคุณนะ แล้วคุณก็ไปเลือกที่การ์ดรายเดือน เนี่ย คุณเห็นพวกนี้ไหมเนี่ยได้1,500 4,300รวมกันเป็นเท่าไหร่พัน 5,800แล้วคุณก็จะได้ไอ้นี่รายวันด้วย ให้เล็งไอ้นี่เป็นของที่หายากนะ หินออฟเนี่ย หายากมาก ผมจำไม่ได้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณอันเนี้ยนะ329 บาท 329 บาทเนี่ยได้ทั้งสองอันเลย ได้ทั้งสองอัน ได้ทั้งสองอัน มันก็จะได้รายวันละ5,700 5,800ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะนะ ได้ตั้งวัน30 วัน 30 วัน คูณด้วย5,800ได้เท่าไหร่ครับ174,000เลยนะ มันเอาไปทำประโยชน์ได้เยอะเลยเพชรเหลืองเนี่ยพวกเนี้ยไปลงดันเนี่ยอ่ะอันต่อไป ป้ายศึกเทวทูต อันเนี้ยผมเนี่ยเห็นวันที่30นะครับ ผมเคยซื้อแพ็คไปทีนึงแล้ว แล้วปลดทีใช้เท่าไหร่559 บาท ของที่ผมจะเล็งที่สุดเลยก็คือมีแค่2อย่าง เอ๊ะ เจ้า2อย่างก็ไม่ใช่สิ ก็ทุกอันนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยมีประโยชน์หมดเลย เนี่ยเพชรได้ตั้ง160,000เลยนะ ถ้ารวมเข้ามาเล่นทุกวัน เนี่ย ไออัญมณีโชคเนี่ย ถ้าซื้อรายสัปดาห์ มันจะตก300เอ้ยไม่ใช่300ดี600กว่าบาท แต่ถ้านี่เล่นครบ30วันแล้วแบบว่าคุณจะไม่อยากเติมเยอะเท่าไหร่อ่ะ แบบมีงบกลางๆนะ อันนี้อาจจะตอบโจทย์พวกคุณเลยนะ แบบเนี้ย เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ถามว่าเอาไปทำอะไร เอาไป up level สัตว์ขี่ครับ แล้วอันเนี้ยเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ตีบวกอุปกรณ์สัตว์ขี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยก็ได้ อุปกรณ์สัตว์ขี่ เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไอ้แก่นแท้สัตว์ขี่เนี่ย เอามาตีบวก ยิ่งของ tier สูงก็ยิ่งใช้เยอะ แล้ว up level เนี่ย up level เนี่ย up เลยนะ ปึ้งเนี่ยผม up เสืออย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ได้ up อย่างอื่นเลย แล้วเนี่ย ของสัมมนาคุณการ์ดเนี่ย329ถ้าจำไม่ผิดนะ329บวกด้วยกับป้ายศึกเทวทูต บวกอีก590 559รวมเป็นเดือนละ888บาท ผมมองว่าคุ้มนะสำหรับคนที่แบบไม่อยากจะเติมเยอะ คุณแค่เข้ามาเล่นทุกวันแล้วคุณก็มานั่งกดรับ ถ้าถามว่าถ้าเกิดเราไปเติมช่วงวันที่ 9 วันที่ 10เนี่ยมันรับไอ้พวกเนี้ยได้ไหมคำตอบคือได้นะครับมันรับย้อนหลังได้หมดได้แต่ว่าไอ้การ์ดรายเดือนเนี่ยไม่ได้คุณต้องเข้ามาเล่นทุกวันนะคุณต้องเข้ามาเล่นทุกวันนะอย่างเงี้ยยับรับย้อนหลังได้หมดพวกเนี้ยนะโอเคแค่นี้แหละขอบคุณมาก